สวัสดีครับวันนี้สอเกษตรวันหยุดพาทุกท่านลงมายังไร่มันอีกครั้งหนึ่งนะครับช่วงนี้ก็ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับก็เมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาก็มีฝนตกนะครับช่วงนี้ก็ เป็นในช่วงของพายุฤดูร้อนนะครับก็ข้อดีของการปลูกมันแถวอีสานตอนบนก็คือในช่วงหน้าแล้งก็จะมีในส่วนของพายุฤดูร้อนเข้ามาเติมทำให้สามารถที่จะปลูกมันในหน้าแล้งได้นะครับพอฝนตกลงมาปุ๊บหนึ่งนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือในเรื่องของการใส่ปุ๋ยนะครับเนื่องจากว่าพื้นดินที่เราปลูกมันเนี่ยก็จะปลูกทุกปีเพราะฉะนั้นเวลา แต่ละปีเมื่อปลูกใหม่ก็ควรจะมีการใส่ปุ๋ยแล้วก็ที่สำคัญก็คือในช่วงของการใส่ปุ๋ยก็คือช่วงที่ฝนตกลงมาแล้วก็มันที่กำลังมันตรงนี้จะอายุประมาณสองเดือนนะครับ สองสาม เดือนสามเดือนนะครับมันที่ผมยืนอยู่เนี่ยก็เป็นช่วงที่มันกำลังเจริญเติบโตนะครับทีนี้เรามาดูวิธีการใส่ปุ๋ยนะครับที่ถูกวิธีนะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยการใส่ปุ๋ยมีหลายแบบนะบางบางคนก็หว่านไปเลยนะครับบางคนก็ หยอดลงไปแล้วก็ไถกลบเอาหรืออะไรก็แล้วแต่แต่กรณีนี้ก็คือเราจะ หว่านรอบๆลำต้นนะครับแล้วก็ ก็ใช้จอบขุดขึ้นมานิดนึงแล้วก็หว่านรอบๆลำต้นหลังจากนั้นก็จะใช้จอบจอบกลบไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับก็ สำหรับปุ๋ยปีนี้ปุ๋ยราคาแพงนะครับปุ๋ยราคาขึ้นมาเกือบเท่าตัวนะครับถ้าเทียบจากปีที่แล้วเพราะฉะนั้นก็จะใช้อย่างประหยัดนะครับก็ใช้วิธีว่าก็จะมีทีมอีกคนนึงนะครับเป็นคนเป็นคน ทำเอาจอบ กลบ กลบตามนะครับก็คือทำให้เป็นเป็นหลุมรอบๆโคนต้นแล้วก็หลังจากนั้นก็ใช้ จอบนะครับ ก็ตอนนี้ฝนก็กำลังจะตกลงมาพอดีข้อดีของการหว่านปุ๋ยก็คือควรจะหว่านในช่วงที่ดินมีความชื้นนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกัน ถ้าเป็นไปได้เนี่ยดินมีความชื้นแล้วก็หลังจากนั้นพอหว่านไปสักพักในฝนตกลงมานิดนึงก็ก็เป็นการดีนะครับก็จะละลายปุ๋ยสามารถที่จะทำให้ต้นมันเนี่ยได้รับแร่ธาตุอาหารได้อย่างเต็มที่นะครับ แต่ถ้าเราหว่านปุ๋ยกรณีหว่านไปปุ๊บแล้วเนี่ยถ้าฝนไม่ตกก็อาจจะเป็นปัญหานะเพราะฉะนั้นก็กะดูดีๆนะครับก็คือหว่านในช่วงที่ดินมีความชื้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือหลังจากหว่านไปสักพักหนึ่งเนี่ยสักวันสองวันเนี่ยถ้ามีฝนลงมาเติมอีกนิดนึงก็ จะเป็นการละลายนะครับในส่วนของ แร่ธาตุที่มีอยู่ในปุ๋ยนะครับซึ่งมันตรงนี้เนี่ยเนี่ยถ้าฝนตกลงมาเนี่ยเนี่ยกำลังหว่านนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ฝนกำลังจะปล่อยๆลงมาแล้วนะครับก็ก็เป็นเป็นช่วงประจวบเหมาะพอดีนะครับ แล้วก็คิดว่าอีกประมาณ อาทิตย์หนึ่งนะครับมาดูมันตรงนี้ก็น่าจะเขียวขึ้นแล้วก็มันตรงนี้ผ่านการไถไถเขาเรียกไถรุ่นนะครับก็คือไถไถเอาหญ้าออกไปแล้ว แล้วก็ ไถลงแล้วนะครับแล้วก็ไถขึ้นแล้วนะครับแล้วก็เอาหญ้าออกแล้วที่สำคัญเวลาใส่ปุ๋ยนะครับควรจะใส่หลังจากที่ เอาหญ้าแล้วนะครับ หมายความว่าฆ่าหญ้าแล้วหรือว่าเอาหญ้าออกแล้วไม่งั้นก็ก็จะกลายเป็นว่าหญ้าก็จะมาแย่งธาตุอาหารที่มันควรจะได้รับนะครับ ก็คือ ก็ดูนิดนึงว่าดินมีความชื้นแล้วก็ ดายหญ้าเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นก็ใส่ปุ๋ยแล้วก็ถ้าเป็นไปได้คือ ให้มีฝนตกลงมาต่อจากที่ใส่ปุ๋ยนิดนึงเพื่อที่จะมาละลายปุ๋ยนะครับ ก็ ถามว่าใช้ปุ๋ยสูตรอะไรนะครับ ตอนนี้ปุ๋ยราคาแพงมากนะครับ มันจะมีปุ๋ยประเภทหนึ่งคือปุ๋ยอินทรีย์ผสมปุ๋ยเคมี ตัวนั้นก็จะราคาถูกลงมานิดนึง แต่ว่าในเรื่องของแร่ธาตุอาหารก็อาจจะได้น้อยกว่าในส่วนปุ๋ยเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ในช่วงสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย มันราคาดีในขณะเดียวกันปุ๋ยก็ราคาเพิ่มขึ้นทวีคูณไปด้วย เพราะฉะนั้นทางออกที่ดีที่สุดก็คือในส่วนของการใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ก็จะมี อย่าง ตรงนี้ก่อนที่จะปลูกก็จะใช้ปุ๋ยรองพื้นครับ เป็นปุ๋ย มูลมูลสัตว์นะครับ ปุ๋ยตรงนี้ใช้ขี้วัวนะครับ ในการรองพื้นไปก่อนประมาณไร่หนึ่งประมาณ ห้าสิบกิโลกรัมนะครับ หลังจากนั้นก็ปลูกก็มันก็จะเขียวดูดีนะครับ หลังจากนั้นพอ มีฝนตกมาแล้วเนี่ย เราก็เติมในส่วนของปุ๋ยเคมีเข้าไป ในส่วนของลำต้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะทำให้มันเนี่ยเจริญเติบโตได้ดี มันเล็กเนี่ยครับกำลังจะขยายรากนะครับ ตัวตัวรากของมันนี่ก็จะขยายไปเป็นหัวนะ เพราะฉะนั้นถ้าในช่วงที่เขาเล็กๆเนี่ยเราเราบำรุงดีๆเนี่ยรากก็จะออกมาเยอะ พอรากออกมาเยอะก็จะเป็นกลายเป็นหัวเยอะ ก็ผลผลิตที่ได้ก็จะจะดีตามไปด้วยนะครับ ก็ฝากไว้นะครับในส่วนของส.เกษตรวันหยุดนะครับ ก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับเกษตรทั้งสมัยใหม่แล้วก็ดั้งเดิมผสมผสานกัน ให้ทุกท่านได้ติดตามนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ ช่องส.เกษตรวันหยุดครับ ขอบคุณครับ